สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเลขหวยเด็ด ห้าเก้า นะคะ ตอนนี้แอดก็มีการเพิ่มช่องทางในการคำนวณวิเคราะห์ตัวเลขเป็นลาวพัฒนานะคะ ก็ลองดูแล้วกันค่ะว่าจะตรงใจกับคุณผู้ฟังไหม เพราะเท่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขต่างๆก็ถือว่าเข้าเป้าตามสมควรนะคะ แล้วก็เท่าที่แอดสังเกตเนี่ย ลาวพัฒนาส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างออกเลขเบิ้ลบ่อยมากๆค่ะ อย่างงวด สามสิบ ตุลานะคะ แอดก็คำนวณไว้ที่เลข สองสี่ ปรากฏว่างวดนี้เนี่ยก็ไปออก สองสี่ บนนะคะ งวดถัดมา หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ แอดก็คำนวณไว้ที่ ศูนย์สอง ซึ่ง ศูนย์สอง นี่ก็ออกมาเป็นเลขบนเหมือนกันนะคะ ก็ ถือว่าเข้าเป้าอีกเช่นกันค่ะ อย่างงวดล่าสุด สาม พฤศจิกายนนะคะ แอดคำนวณที่เลข สองสอง มันก็ไปออกล่างนะคะ ก็ลองดูแล้วกันค่ะสำหรับลาวพัฒนา หก พฤศจิกาเลขล่างแอดจะเน้นที่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก สี่ สาม สี่ ห้า ห้า สอง ห้า สี่ หก สาม แล้วก็ แปด สอง ค่ะ บนนะคะก็จะมี สอง หก สาม หก สาม แปด หก หนึ่ง หก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด แปด หก และ เก้า หก ค่ะ ส่วนเลขเด่นนะคะ คราวนี้แอดจะให้ที่ สอง สาม หก และ แปด ค่ะ โดยที่เลข หก เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ เปอร์เซ็นต์หรือโอกาสที่จะมาเนี่ยค่อนข้างสูงกว่าตัวอื่นๆนะคะ ก็ลองดูค่ะสำหรับงวดนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ สวัสดีค่ะ